สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน วันนี้พี่ดาวจะเอา วิธีนึ่งข้าวเหนียวนะคะ นึ่งข้าวเหนียวกินแบบด่วนคือแบบว่าไม่ต้องแช่น้ำนะคะ มาดูว่าพี่ดาวจะพาทำยังไงนะคะ แล้วก็วันนี้จะพากินต้มปลานะคะ อยากกินต้มปลาซดน้ำร้อนๆนะ มาดู เครื่องปรุงเลยจ้า เครื่องปรุงเนี่ย พี่ดาวหั่นแช่ช่องแข็งไว้แล้วนะคะ กลิ่นและรสชาติก็ไม่เสียนะ เก็บได้นานเป็นปีด้วยนะคะ เนี่ย เอาออกมาแล้วก็มาละลายไว้นะคะ ตั้งไว้สักสองนาทีก็ละลายแล้วค่ะ แล้วก็พี่ดาวกำลังนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ปลาที่นี่มันจะไม่มีเหมือนบ้านเรานะคะ อยากจะไปซื้อปลาแช่แข็งมานะ แต่มันได้ไหน ยายจะ ผัด ผัดผักโขมนะคะ ไปเก็บมาจากทะเล อยากจะผัดใส่หมูสามชั้น อืม กินคือจะแซ่บวันนี้นะ ถ้ามากินนำกันเด้อพี่น้องเลย อืม อยู่ต่างแดนมันก็หาผักเยอะเนาะ ช่วงนี้ก็ ผักเขาก็ไม่ค่อยส่งนะคะ โควิดเนาะ นี่เห็นไหม เนี่ย ยายจะมี เห็นไหมคะ เนี่ย ยายไปเก็บผักหอมมาจากทะเลนะ อืม ยายไปเก็บผักหอมมาจากทะเล จะผัดหมูสามชั้นวันนี้ผัดไฟแดงเนาะ พี่น้อง เห็นป่ะพี่น้อง กับข้าวกับสิมีผัด ผัดผักโขมทะเลใส่ถั่วงอกนิดหน่อยใส่หมูสามชั้นนะคะ ผัด ผัด ผัดไฟแดงเนาะ แล้วก็อันนี้ต้มปลานิลค่ะนี่แจ่วไปกินย่ามันบ่พอเนาะอืออันนี้ข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวห่อนๆเอ้าผัก เคียงกับสิมี อ่ามะระเนาะมากินกับแจ่วแล้วก็อันเลือดีดค่ะ แล้วก็อัน ดอกกระเจี๊ยบเขียวที่เหลือจากเมื่อวานนะจ๊ะ แล้วก็มีส้มหมูนิดนึงค่ะส้มหมูส้มหมูค่ะ มีส้มหมูมาฝากพี่น้องพร้อมที่กินแซ่บๆกับบักพริกหน่วย <laughs> โอ้ยส้มหมูค่ะ พี่น้องจ้าเห็นบ่ค่ะ จุ่มบุ่มอยู่ มาบัดนี้มาตั้งโต๊ะกินกันจ้า ข้าวเหนียวเขาก็นึ่งแล้วพี่น้องจ๋า น้องๆทุกคนอยากได้เคล็ดลับในการนึ่งข้าวเหนียวกินแบบด่วนนะคะ คือแบบว่าหลังจากเราเลิกงานมาเนี่ยมันเหนื่อยนะ เราอยากกิน ข้าวเหนียวร้อนๆทันใจนะ พี่ดาวจะพี่ดาวจะฝาก วิธีทำไว้ใต้ลิงก์ให้นะคะ เนาะแต่ตอนนี้ขอกินก่อน <laughs> มันเป็นวิธีการที่ทันใจจริงๆจ้ะ โอ้ยวันนี้ก็ ยายดาวจะพามากิน ต้มปลานิลนะคะ ต้มปลานิลเห็นไหมคะ เห็นปะคะนี่ เห็นนะ ต้มปลานิลแซ่บๆ สูตรพื้นบ้านเฮาเนาะอีสาน แล้วก็สิมีผัด ผักโขมทะเลนะคะ ที่ไปเก็บมา พวกเจ้าอาจสิบ่เชื่อนี่แหละค่ะ ผักโขมทะเลผัดมาแล้ว เบิ่งแต่ตอนแรกนะ แล้วผักเคียงก็จะมีอ่าแรดิส กินกับน้ำพริก แล้วก็มะระมะระขี้นก มะระขี้นกเหลือจากอ่าคลิปที่แล้ว นะคะ แล้วก็สะระแหน่ขาดบ่ได้ อันนี้การ ดอกกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ลูกกระเจี๊ยบเขียวมีสรรพคุณมากมาย ดาวก็ต้องกินตลอด เพื่อล้างลำไส้ และการมื้อนี้ก็สิมีอัน ส้มหมูพี่น้อง ขาดบ่ได้อยากกินแหมส้มหมูเจ้าของเฮ็ดไว้เนาะ อยากกินหลายกับอันมะระขี้นก <laughs> กับบักพริกสดนะยำกรุบกรุบ <laughs> ก็สิแซ่บ อันกับข้าวเหนียวแหม โอ้ยเดี๋ยวไหนขอซิมมัน แหนมหมูกันเด้อ อันแต่ว่าแหนมหมูเนี่ยบ่บ่แนะนำให้กิน บ่แนะนำให้กินสดๆนะคะ ต้องไปเฮ็ดสุกซะก่อนอ่าในไฟอ่า สี่ร้อยถึงห้าร้อยองศาขึ้นไปนะคะ โอ้ยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิมากินอยากกินแซ่บๆ อันเด้หั่น สิขอกินอันนี้ก่อนเด้อ กินอัน แหนมหมูซะก่อน <laughs> จวบๆ ง่ายนะ อืม อืมเริ่มกินเลยจ้ะ อืม แหนมหมูขาดไม่ได้เอ้าจิ้มแจ่วจักหน่อย <laughs> แจ่วเนี่ย สูตรเข้มข้น มีน้ำปลาร้าพริกป่น ชูรสนิดนึง อืมจ้ะ ผักโขม ผักโขมทะเล ไปเก็บมา อืม อืม สวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินต้มปลานิลกับดาวแล้วจ้ากับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ย เห็นปะ <laughs> มากินซอยกันนะจ้า อืมผักโขมทะเลปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่งแล้วจ้ะนี่ อืม เดี๋ยวนี้ผักไทยบ่ค่อยเข้ามา อยากกินผัดผักบุ้งก็บ่มีก็เลยไปเก็บผักธรรมชาติมากิน อืม ส้มหมูคือเก่าแหละของมัน กัดบักพริกหน่วย อืม ว้า อย่าเลียนแบบแล้วพี่น้องใส่ขาดอีหลีเด้ ใส่ขาดนะ กินผักขมบ่ค่ะผักขมผัดใส่ถั่วงอก ใส่ถั่วงอกน้ำจ้า อันถั่วงอกมันสิอันแก่แล้วแม้มันขึ้นต้นแล้วก็เลยเอามาจับลงใส่ จับ อืม ข้าวเหนียวสูตรนี่เจ๋งสุดๆเลย ปั่นบ่ติดมือเห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวลงสิลงไว้ใต้คลิปให้เด้อค่ะน้องนุ่งทุกคน ที่ทำงานอยู่ต่างประเทศหรือเมืองไทย สิลงคลิปไปใต้คลิปให้เด้อค่ะ อืม ข้าวเหนียวสูตรนี่ผ่าน อืม ซดต้มปลา อืม โรงแรมอาหารชื่อดังก็เทียบบ่ได้ เทียบบ่ได้อีหลี แซ่บ เนื้อปลา นี่เถาใส่อันข่าอ่อน อืม แซ่บ ต้มใส่ผักชีลาวพร้อม สูตรอีสานพื้นบ้าน ตั้งแต่พ่อแม่เฮ็ดให้กิน อืม อืม แซ่บ อืม อืมแซ่บ ขอโทษขออภัยหิวข้าวหมดมื้อ หิวข้าว ตอนนี้เท่าใด สี่โมงแลง เป็นเวลาปกติ เลิกงานมากินแบบนี้แหละจ้ะ โอ้ยมาแซ่บจ้ะ แซ่บเอิ้นหาพ่อหาแม่พี่น้องจ้ะ อืม อืม ดูดท้องปลานิลจวบๆ แดดส่องตาข่อยพี่น้องมื้อนี้เปิดม่าน มื้อวานนี่ปิดม่านถ่ายทำเหรอ หน้าดำบ่เข้าท่า มื้อนี้เปิดม่านหมดเลย อืม เปิดแล้วก็แสบตา อืมท้องปลานิล แซ่บจ้ะ น้องคนไหนอยาก อยากอันว่าสั่น น้องคนไหนอยากนึ่งข้าวเหนียวแบบรวดเร็วนะคะ ประหยัดเวลาเนี่ย เลิกงานมาเราเหนื่อยนะ นิ่มอีหลีมื้อนี้ พี่ดาวหนึ่ง โอ้ย สุดยอดมหัศจรรย์ นิ่ม ลองไปเฮ็ดเด้อจ้ะ อืม ครับ อืม ผักโขมก็เสียดายแซ่บแฮง อืม แซ่บแซ่บผักโขมทะเล น้องนุ่งคนไหนอยากเลียนแบบไปเฮ็ดมา เฮ็ดกินก็เฮ็ดเด้อไปเก็บทะเล บ่รู้จักหม้องเก็บโทรหาพี่ดาว พี่ดาวสิบอกพิกัด พี่ดาวลง เฟซบุ๊ก ไว้แล้วว่าพิกัดคืออิหยัง หม้องเก็บ ไปเก็บจ้ะ ผักโขมสรรพคุณมากมาย ผักโขมฝรั่งกับผักโขมไทยพอๆกันจ้ะสรรพคุณเพิ่นหลาย อืมแซ่บ อืม ต้มปลานิล แซ่บ อืม แซ่บแฮง อืม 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 ขาตก <laughs> ต้มปลานิลหมดแล้วจ้ะ แซ่บรส เป็นแนวแซ่บๆมาเนี่ยแจ่วก็แซ่บ ส้มหมู ส้มหมูก็แซ่บ อืม พอละ แซ่บแฮง หมดแล้วจ้ะ ทุกอย่างหมดแล้ว เหลือแต่แจ่ว กับผัก ต้มปลาก็หมด กราบขอบพระคุณค่ะพี่น้องทุกท่าน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ดูคลิปเนี้ยยายดาวย่ำใดก็ขอให้สนุกสนาน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ร่ำร่ำรวยรวยทุกมื้อค่ะ คลิปตกเล่มกินพี่น้อง เล่มกินนั่นแหนมหมู ว่าต้มปลากันมั้ยล่ะ